สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับนางแมวโคราช in Sweden วันนี้จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านโคฟตาลิสจ้ะ จะพาเด็กๆไปเล่นสกีกันอีกรอบเนาะ เพราะว่าหิมะใกล้จะละลายแล้วจ้ะ ก็ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เล่นของปีนี้ โคฟตาลิสอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรจ้ะ ก็อยู่เขตของทางเหนือประเทศสวีเดนเหมือนกันจ้ะ ตอนนี้เราอยู่จกมกแล้วจ้ะ
Ja.
จกมกนี่ก็เป็นสมมติจะเป็นซาเม่หรือว่าคล้ายๆบ้านเราน่ะไอคนชาวเขาเผ่าชาวเขา เขาจะเรียงเรียงเอ่อเรนเดียร์กวาง
Jag har inte
ถึงแล้วจ้าถึงจุดหมายนั่งรถตูดอานเลยจ้ะสามร้อยกว่ากิโล ปั่นกับโคราชไปกรุงเทพเลยจ้ะ จากบ้าน
Man ser vart man svängde till Marcus.
ชื่อสถานที่โคฟดาลิส ถึงแล้วจ้าถึงบ้านที่เราจะมาพักแล้ว
När de kom, det är Marcus.
นี่คือบ้านพักที่เราพักกันจ้ะ จะเป็นสองห้องแบ่งครึ่งคนละเจ้า แต่เป็นญาติของแฟนทั้งคู่เลยจ้ะ แล้วเขาก็จะมีห้องโรงเก็บของ เขาจะเก็บรถสกูตเตอร์ เก็บเครื่องมือไว้ ส่วนตรงนี้รถบ้านหลังนี้เขาเช่า เขามาเช่าที่จอดปีละหมื่นสวีเดนหมื่นโครนสวีเดน ตกเป็นเงินไทยก็ปีละสามหมื่นกว่าจ้ะ แล้วขอไปดูข้างในกันจ้ะเป็นยังไง เขาจะมีสองห้องนอน ห้องใหญ่กับห้องเล็ก อันนี้ห้องเล็ก อันนี้หลานชายกับลูกชายนอนจ้ะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่หน่อยนึง แต่ไม่เปิดเข้าไปเพราะว่าเจ้าของเขาอยู่เนาะ มันโลกดา แล้วก็จะมีเตียงโซฟา พักได้หลายคนก็โอเคนะ ถ้าตีเป็นเงินไทย ถ้าคิดว่าเงินสวีเดนเหมือนเงินไทยคืนละสอง สองพันแปดร้อยโคน พักได้ตั้ง หกเจ็ดคนจ้ะ มีห้องครัวมีอะไรสวยอยู่ ก็ถือว่าถูก เพราะว่าบางทีเราไปพักอยู่บนเขาในป่า สวีเดนแพงกว่านี้จ้ะ นี่ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำเขาก็สวยเยอะ น่ารักห้องน้อยๆ กระทัดรัดดีจ้ะ สมัยนี้ไม่ต้องทำบ้านหลังใหญ่ก็พอน่าอยู่หรอกเด้ เราเดินไปดูห้องซาวน่า อันนี้เขาใช้รวมกัน ห้องซาวน่า อันนี้ที่ว่ารถบ้านเขาก็จะมาใช่ ถ้าคนไหนมาเช่าที่จอดรถบ้านอะไรเงี้ย เขาจะมีครัว มีไมโครเวฟ มีห้องน้ำสองห้อง ห้องน้อยๆ ห้องน้ำสองห้องคล้ายๆกันจ้ะ แล้วก็ห้องอาบน้ำของผู้ชายของผู้หญิง อันนี้ห้องอาบน้ำของผู้ชาย ไฟไม่เปิด แล้วห้องอาบน้ำของผู้หญิง มันต้องเข้าไปข้างใน ระบบสัมผัสจ้ะ มีห้องซักผ้า ห้องอบผ้า ก็ถือว่าคุ้มนะ สองพันแปด มีห้องซาวน่า สวยที่ห้องซาวน่าเขา เมื่อวานนี้ก็พากันมานั่งซาวน่าจ้ะ พากันนั่งดื่มแล้วก็ซาวน่ากัน สวย เขาทำเอง มันเป็นบ้านหลังเก่าๆ เขาซื้อบ้านหลังเก่าโซมากเลยจ้ะ ตรงนี้ตามจริงมันเป็นโรงรถ โรงรถเก่า เขาก็เลยมารื้อทำ เป็นห้องซาวน่า ห้องอาบน้ำ แล้วก็แบ่งเป็นห้องบ้าน ตรงนี้ นี่คือห้องเช่าที่อยู่ติดกันจ้ะ พอดีแขกเขาออกไปพอดีเลย ก่อนที่แขกรายใหม่จะเข้ามา ก็เลยบอกว่า อุ๊ย ฉันขอเข้ามาถ่ายดูข้างในแป๊บหนึ่งได้ไหม อยากเห็นข้างในเป็นยังไง การตกแต่งก็คล้ายๆกันจ้ะ แต่ว่าห้องครัวจะคนละโทนจ้ะ คนละโทนสี งงกับอากาศจ้ะ เดี๋ยวก็ฟ้าแจ้ง เดี๋ยวก็ฟ้าอึมครึม บางทีก็หิมะตกจ้ะ
Inte riktigt har ska.
มาหาดูสกีลดราคามือสองจ้ะ ว่าจะเอาไว้เล่นของปีหน้า ปีนี้ก็จะหัดเล่นหน่อยๆก่อนจ้ะ แล้วปีหน้าก็จะหัดเล่นอีก เพราะว่าไปเช่าเขามันแพงมาก
Är det bra? Man ska ju sitta fast för. Oj. Ah.
ทักอะขอบคุณค่ะ
Varsågod.
โอ้ยแกเอ้ยฉันจะรอดไหมนี่น่ะ ฉันเคยไปเล่นสกีแบบนี้แล้วข้างหนึ่ง ตอนฉันมาใหม่ๆ ฉันเล่นไม่ได้ ฉันกลัว มันผ่านไปเป็นสิบกว่าปีขึ้นไปแล้ว นี่ฉันจะทดลองใหม่อีกรอบ แค่ใส่รองเท้าก็เดินฉันก็จะไปไม่รอดแล้วนี่นะอ่ะรอรอป้าด้วย <laughs> ป้าเดินไม่ออก พนักงานเขาบอกว่า บอกแฟนฉันบอกว่า สงสงสัยเธอจะได้แบกเขาลงมาแน่เลยวะ เวลาเรายืนมองอย่างเนี้ยเหมือนมันไม่สูงนะจ๊ะแต่เวลาพอขึ้นไปบนเขาแล้วสูงมากเลยจ้ะแกเอ้ยฉันเล่นแค่ข้างเดียว ลงจากที่สูงข้างเดียวพอเลยจ้ะฉันล้มไม่งั้นไม่งั้นก็ถลายไปชนเขาตะโกนบอกให้เขาลบลบลบฝรั่งพากันหัวเราะลบฉันกันแทบตายจ้ะไม่ไหว ขนาดหลานสาวอายุสามขวบยังเล่นเก่งกว่าฉันอีกจ้ะซอนยาบอกว่าจะขึ้นไปอีกรอบ โอ้ยน่าอายเด็กน้อยจ้ะ เด็กน้อยเก่งกว่าเนาะสามขวบอ๋อฉันละยอมใจคนประเทศสวีเดน คนที่เขาเล่นอันนี้อะสกีได้สูงสูงอ่ะโอ้ยฉันลองไปเล่นแล้ว ฉันเล่นไม่ได้ ฉันกลัว ฉันยิ่งเป็นคนกลัวความสูงอยู่ เลยปล่อยให้ลูกให้แฟนก็ญาติไปเล่นกัน เขาบอกว่าบ้านที่อยู่บนมุมเขานู้นหลังละสี่ล้านสวีเดน นี่จ้ะหลังละ สี่ล้านโครนสวีเดน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็หลังละสิบกว่าล้านจ้ะ อยากได้วิวดีวิวงามก็ จ่ายเนาะ ถ้าเป็นในหมู่บ้านก็หลังละ หกแสนเจ็ดแสนสวีเดนหรือว่า ล้านสวีเดน เห็นคนเดินอยู่บนเขา มันก็หมด น้อยๆ นี่อยากได้รถบ้านแบบนี้ แต่คงไม่มีปัญญาซื้อดอกแกเอ้ย หกเจ็ดล้านบาทบ้านเอง นี่ก็ที่เลสกีอีกมุมหนึ่งจ้ะ แต่ว่ามันตรงมาเลย ตาย ขนาดต่ำๆฉันยังเล่นไม่ได้แล้วตรงอย่างนี้คืออย่างมันจะลงไวเลยเนาะ ทำไมเขาเบรกได้เนาะ คนเดินเต็มเลยข้างบน จะเขาทำอะไรกัน
อ๋อ รู้แล้วจ้ะ ช่วงเดือนตุลาคมเขาจะเปิดให้คนมาเล่นสกี แล้วมันจะมีหิมะ
ซูมดูซิ
ใหม่ตกมา มันตกไม่เยอะ เขาก็จะสะสมหิมะเอาไว้ แล้วมันจะมีพวกนักกีฬาแข่งขันสกีเข้ามาฝึกสกีกันจ้ะ
เขามองเราเราก็มองเขาอ่ะ เขากำลังทำไอ้บ้านหลังใหม่จ้ะ ขายเต็มเลย ไม่ก็เช่าเวลาหนาสกีเนาะจ้ะ คนเขาจะมาเที่ยวกันเยอะเขาก็จะเช่าอยู่กันนะ สวยอยู่ คือบ้านไม้เมืองไทยเองเนาะจ้ะ ยิ่งไปแถวภูเขาตรงฝั่งสวีเดนติดฟิน ฟินแลนด์หรือว่าติดกับนอร์เวย์ ยิ่งวันติดนอร์เวย์ด้วยจ้ะมีแต่บ้านหลังงามๆ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ไปแถวนั้นเลย นี่ก็มีบ่อนนั่งย่างของจ้ะเป็นเตาบาร์บีคิว นั่งข้างนอกเวลาอากาศดีๆแบบนี้เนาะจ้ะ ส่วนหลังนี่ก็คล้ายๆกันจ้ะก็มีที่นั่งย่างของข้างใน มีแบบข้างนอกนี่แหละจ้ะแล้วก็ มันก่อไฟมันก็จะอุ่นเนาะเวลาอากาศหนาวๆมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เข้าไปดูข้างใน เราเกรงใจเขาเนาะเราไม่ได้เช่าที่เขาเนาะ พูดไปแล้วหลังใหญ่จ้ะเคยเคยไปเที่ยวเจอที่อื่นแล้ว เขาทำคล้ายๆกันนี่แหละจ้ะ พูดไปแล้วนะ ทำเป็นบ้านสักหลังหนึ่งก็ได้ด้วยเนี่ย รถบ้านเต็มเลยจ้ะ มีแต่สวยๆ
อยากตายเนาะ ถามญาติสามีแล้วจ้ะเขาเช่าปีละหนึ่งหมื่นหกพันสวีเดนจ้ะตีเป็นเงินไทยเกือบหกหมื่นบาทจ้ะ เขาจะเช่าช่วงหน้าหนาว ทางภาคเหนือสวีเดนหน้าหนาวมันจะยาวนานกว่าหน้าร้อนเนาะจ้ะ ก็หลายเดือนอยู่ พอหน้าร้อนปุ๊บเขาก็จะเอารถบ้านไปเที่ยวที่อื่น ส่วนบ้านที่เขาทำทิ้งเอาไว้บ้านไม้ เขาก็จะจ่ายค่าพื้นที่ดูแล ไม่กี่บาทจ้ะประมาณ ห้าพันบาทบ้านเรา พอเดือนตุลาเขาก็ลากรถบ้านมาจอดไว้คืนจ้ะ จ่ายค่าเช่าเริ่มต้นใหม่
อยู่ไหนล่ะ
มาดูผับฝรั่งจ้ะ เก๋เอ้ยเก๋ว่ามันจะสนุกคือผับบ้านเองไหม ฉันว่าสู้บ้านเองไม่ได้จ้ะ ผับเมืองไทยแล้วมันกว่าสนุกสนานกว่าจ้ะ ผับที่นี่ก็กินเบียร์ร้องเพลงฝรั่งเนาะ อย่างฉันน่ะ มันต้องเพลงหมอลำลูกทุ่งจ้ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวขอ ดื่มเบียร์ฟังเพลงฝรั่งก่อนเด้อจ้ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจนางแมวโคราช in Sweden ด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
I know where you at, I bet she's around. Yeah, I know it's stupid.